สวัสดีค่ะ งานประดิษฐ์งานโครเชต์ by ครูพี่แอ๋วนะคะ วิดีโอคลิปนี้ครูมีลายนี้มาแบ่งปัน ลักษณะมันจะเป็นตัวหนอนหรือมันจะเป็นกล้วย ประมาณนี้ ลักษณะของงานจะประมาณนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นด้วยการถักโซ่นะคะ ด้ายที่ครูใช้ก็ยังคงเป็นด้ายเส้นใหญ่เหมือนเดิม เข็มก็เป็นเข็มสองหัวเบอร์สามทับศูนย์ สี่ทับศูนย์นะคะ เลือก เลือกตามความชอบ เราก็จะถักโซ่ไปจน ให้ได้ความยาวเป็นที่ต้องการของเรา หลังจากที่เราได้ความยาวเป็นที่ต้องการแล้วนะคะ เราก็ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วกลางจับไว้ โซ่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ แล้วเราก็ลงตรงนี้ ตรงที่เราจับเป็นสัญลักษณ์ไว้ ต่อมาโซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ นับไปหนึ่งช่อง สองช่อง สามช่อง สี่ช่อง ลงช่องที่สี่ โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นับไปหนึ่ง สอง สาม ลงช่องที่สี่ โซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นับไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ลงช่องที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นับไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ลงช่องที่สี่ เราจะเจอกันตอนที่เราจะจบแถวแล้วขึ้นแถวใหม่นะ ลักษณะงานที่ได้จะเป็นอย่างนี้นะคะ เราก็จบแถวด้วยโซ่ห้านะคะ แล้วก็ลงช่องที่สี่นะ แถวต่อมาโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม หันหลังกลับ อ่ะ คราวนี้ให้เราทำอย่างนี้นะคะ พันไอ้หัว พันตรงหัวเข็มเนี่ย หนึ่งครั้ง สองครั้ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ ไม่ได้สิบแล้วแทงลงมาตรงนี้ พันขึ้นมา พันอีกครั้งหนึ่งควักอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ดึง ให้มันลอดไอ้ สิบ อันที่เราพันครั้งแรก นะคะ อ่ะมันลอดมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ เมื่อได้แบบนี้แล้วก็ หนึ่งครั้ง มันจะได้ตัวหนอนอย่างนี้ อีกสิบครั้งค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบเมื่อครบสิบแล้วก็แทงมาตรงนี้ พันขึ้นมานะคะแล้วก็ พันแล้วก็ดึงลอดไปนี้ ลอดไอ้ตัวที่เราม้วนสิบครั้งอะนะคะ ลอดให้ได้มันมาโผล่ตรงนี้ เมื่อได้มาโผล่แล้วก็ หนึ่งครั้ง อีกสิบครั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ แทงมานี้ ดึงให้มันผ่านลอดไป ลักษณะงานจะเป็นแบบนี้ เราก็จะทำอีกสองครั้งนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ลงนี้ อีกหนึ่งครั้งหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ ทำมันนี้ พันแล้วก็ดึงออกไป อ่าเราจะทำทั้งหมดห้าครั้งนะคะจะได้แบบนี้ เมื่อได้ห้าครั้งแล้วก็ แทงมานี่เลย ลักษณะงานก็จะเป็นแบบนี้ ต่อมานะคะต่อมาเหมือนเดิมพันนับหนึ่งนับสองนับสาม นับสี่นับห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ แทงข้ามมานี่ ดึงออก เอาใหม่เอาใหม่ไม่สวยเอาใหม่ นับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ ถ้าใครที่ฝึกทำแรกๆจะค่อนข้างยากนิดนึงแต่พอทำไปสักระยะก็จะถนัดแล้วนะคะ เราก็จะทำทั้งหมดห้าครั้ง นับหนึ่งนับสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ วางเข็มอย่างนี้นะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบ ลงนี้เลย เอาใหม่เอาใหม่ หนึ่งสองสามสี่ห้า เจ็ดแปดเก้าสิบ เมื่อครบแล้วก็ลงนี่ ลักษณะงานที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ลงช่องต่อมา เมื่อครบห้าแล้วก็ลงตรงนี้นะคะ ทำต่อมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ลงมานี่ ลักษณะงานที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ เราก็จะจบแถวด้วยดอกแบบนี้นะคะ อ่า เมื่อเราจบแถวด้วยดอก ขั้นตอนต่อมานะคะ ขึ้นแถวใหม่ด้วยโซ่เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หันหลังกลับ ลงตรงกลางนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ลงตรงกลาง แถวนี้จะเป็นแถวโซ่เจ็ดนะคะ เราจะลงโซ่เจ็ด ลักษณะงานที่ได้ก็จะเป็นอย่างนี้ เราก็จะจบแถวนี้ด้วยโซ่เจ็ด ลงช่องสุดท้ายนี้ ต่อมานะคะ โซ่สาม หันหลังกลับ แล้วเราก็ทำดอกมัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า สิบ ลงนี่เลย แถวนี้ก็จะเป็นแถวดอกนะคะ เราก็จะถักดอกไปเรื่อยๆ แถวต่อไปก็จะเป็นแถวโซ่ ก็จะสลับกันไปแบบนี้นะคะ สำหรับลายนี้ ลักษณะงานที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อมาเราก็เป็นแถวโซ่ แล้วเราก็เป็นแถวดอก เราก็จะสลับกันไปแบบนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ